ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยววันนี้ขอนำเสนอพระคาถาสมัครงาน ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการงานตกงานไม่มีงานทำนะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับหัวหน้างานต่างๆ หลังจากที่ท่านได้สวดพระคาถาบทนี้อย่างต่อเนื่อง ท่านก็จะเป็นคนโชคดีเกี่ยวเรื่องของการงาน มีโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลนะฮะเกี่ยวเรื่องของการงานในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็ขอให้ท่านเป็นหนึ่งในคนที่โชคดีได้สวดพระคาถานี้เป็นประจำ แล้วท่านก็จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงาน ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัสสาหัง นิยยาเทมิสลิลัน ชีวิตตันวิทัง นะโมมิตา มนุสสาจะนะเมตาโมกรุณา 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 พุทธัสสาหัง นิยยาเทมิสลิลัน ชีวิตตันวิทัง นะโมมิตา มนุสสาจะนะเมตาโมกรุณา